ปลาล้าปลาสร้อยโหเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เกือบ500กระปุกครับขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้อง
นี่คือของที่จะส่งรถไปรษณีย์กำลังสิมารับรอบแรกค่ะ
ตอนแรกก็สิฉลองเนื้อย่างครับผม
มื้อแลงสิพากินเนื้อย่างค่ะนัดไว้แล้วเด้อค่ะมื้อแลง
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
เต็มหม้อเต็มหม้อ
ส่งของแล้วแล้วก็ส่งคือเจอเนื้อย่าง
ใจเย็นล่ะใจเย็น
ต้องเฮามาสุก เอาฮ้อนแน่จังหน่อยกันเลยครับนี่ครับ
โอ้ยแห้งหูแห้งหนวกสิบ่หนวก
ครับไม่ได้กิน กินก่อนเลยจ้ะ ซี้นงอยโพนนะครับเด้อซี้นงอยโพน
ฮะ
มารีเพิ่งนอนตื่นใหม่ๆครับ
ตื่นมาแล้วก็มีแต่สิหาทางไป ตื่นมาพับผ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนั่งค่ะ
กีฬา
เอ้ยปึ้ง
มาดิ
สวัสดีจ้าก่อน
แม่มาเก็บซอยตา
สวัสดีจ้า
มาเก็บซอยตาน้อยนี่
ไปทำงานเลยวันนี้เขาทำงานทุกคน
มาทำงานละเฮ้ยล้างหน้าก่อนเด้อ
วันนี้ทำงานทุกคนเลย
ล้างหน้าก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ตื่นมาพับผ้าค่ะ พับผ้าตัวเองเลยค่ะ พับสวยๆค่ะแม่ทำให้ดู เอาใช่ไหมคำรามใช่ไหมอย่างพับค่ะอันนี้พับผ้า สวัสดีป้าป้านานาก่อนค่ะเอาพับพับผ้าเลย พับค่ะ พับผ้าของตัวเองค่ะ เฮ้ย มือนี่เป็นมือที่ค่อนข้างจะชุกละหกจ้าพี่น้อง ทุกคนตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าแพ็คของจ้ามื้อนี้โอ้ขอบคุณทุกคนนะคะประมาณ400ออเดอร์ ของก็บ่พอ <laughs> แผนกหนึ่งต้องไปตักแผนกแผนกหนึ่งต้องแพ็คของ อันพนักงานก็สิมารับเพิ่นให้จำกัดไซส์รอบสองแค่บ่ายโมงต่ำ <laughs> แต่จะทันไหมวันนี้
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าครับ อันนี้เป็นปลาล้าปลาสร้อยโหเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เกือบ500กระปุกครับขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องเข้ามาอุดหนุนซื้อไปอยู่ไปกินครับ แล้วก็จะมีแก้วแม่ปลาด้าบองครับหลายหลายอย่างอยู่ครับปลาแห้งครับผม อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละครับนี่ก็เลยเตรียมมันแพ็คกัน ห่อของแต่เช้าครับมันมีท่านส่งครับ ต้องเคยแล้วก่อน บ่ายโมงบ่ายสองครับสอบเพิ่นเราไปขี่แล้วอยู่ไปรษณีย์ครับ ตั้งอยู่ในแม่นเบิดล่ะครับแล้วก็ยังได้ไปเอาออกมาอีก100กว่ากระปุกอยู่ทางใน <laughs> มีท่านได้พออยู่
ว่าเกือบ500โลเลยครับพ่อครับนี่
ก็คุ้นแล้วลูกเอ้ย มัน460กว่ากระปุกครับพี่น้องขอบคุณหลายเด้อที่พี่น้องเข้ามาอุดหนุนซื้อไปอยู่ไปกินครับ ถ้าพี่น้องเพื่อเริ่มมีท่านได้ ซื้อไปอยู่ไปกินก็ มาซื้อไปทดลองเบิ่งได้เด้อครับไปลองเบิ่งครับแซ่บมีแซ่บก็อยู่กับพี่น้องล่ะครับตัดสินเอาเองครับแต่ว่าสำหรับพ่อน้อยก็ว่ามันแซ่บอยู่ซื้อยำเลิกแซ่บยำนั้นครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวได้ห่อของก่อนบัดนี้มันละมีทัน
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวครับผมแพ็คละ120 บาทครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อแดดเดียวหอมๆหมักสูตรพ่อน้อยซอยเดิมครับผมแพ็คละ200 บาทครับ อันนี้ก็ แจ่วปลาร้าแมงดาครับผมสินค้าขายดีพ่อน้อยซอยเดิมครับ อันนี้กระปุกละ75 บาทครับนี่ครับ แล้วนี่ก็แจ่วบองแจ่วบองก็แจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิม อันนี้ก็กระปุกละ75 บาทนะครับ
มาหด
นี่ครับแม่น้องจอมมาแพ็คของซอยครับผมมาแพ็คของให้ครับ นี่แพ็คแจ่วแมงดาแบบถุงกับแจ่วบองแบบถุงครับผมห่อกันกระแทกย่างดีครับ
อุ้ย ตำ
ครับโอเคครับพี่ครับ
บักหัว
หุย คือจังเตาคือจังเงิน ยาทวนมวนเอาให้เถอะลูก <laughs> แยกขังแบบนี้ไหม
นะคะ
ไอ้เอามือออกมาค่ะ
แพ็คของไกลแล้วแหละบอกครับไส้ครับ
บอยแต่บ่ทันได้เคิงอยู่
บ่ทันได้ถึง แต่ว่าถึง
ไปรษณีย์กับพร้อมสิมาเหรอคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอดเอา
นี่ไปรษณีย์สิมาให้สองรอบ
ใกล้แล้วค่ะอุ้ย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 คือเฮ็ดเป็นเถอะเบิ่งแน่คนน่ะคนน่ะ
อันนี้ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้
คนน่ะ
อันนี้ทำอย่างนี้ค่ะ
แม่ค้าหน่อยเด้อน่ะ
ทำสวยๆให้ป้าป้านา
แม่ค้าหน่อยเด้อน่ะ
นี่ มือลูบค่ะโอเค
นั
เก่ง่มากแล้วก็มาทางนี้ค่ะ
นเอ้ย
อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่พ่อน้อยกับไส้แพ็คเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณพ่อน้อยก็ติดกันกระแทกประเดี๋ยว
เจอกับพุกปลาแดกพี่น้อง
ครับ
อ๋อใส่เสียงคู่บตาด้วยนี่สวัสดีค่ะพี่น้อง
เป็นเหตุการณ์โฆษณา
อันนี้คือของที่จะส่งรถไปรษณีย์กำลังถึงมารับรอบแรกค่ะ รอบสองบ่ายสองค่ะมันเดมาแล้ว
มาพอดีบ่ลูกโอ้คือตั้งใจ
อันนี้เขาก็ได้บ่ทันได้เคิงจ้ะ อย่างนี้ค่ะโอ้ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเด้อจ้าเด้อแล้วก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจตลอดไปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เอาวัด
นี่จ้ะทีมงานของเรา
จ้ะ
แม่ นี่ค่ะ
ตอนแรกก็สิสลองเนื้อย่างครับผม
แรงสิพากินเนื้อย่างค่ะ นัดไว้แล้วเด้อค่ะโมงแรง
นี่ครับรถไปรษณีย์มาพอดีเลยครับผม
ไปมาเลย พร้อมเดียวบ่
ฟองน้อยก่อน
ห้องเดียว ห้องเดียวเลยอ่ะพอน้อยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับผม
สีไปแล้วรถ
เซลฟี่ครับพี่น้อง
เอาสมัยเออ
สองสาม
ครับผม
ร้อยครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับที่เขามาอุดหนุนครับ อันนี้รอบที่สองเด้อครับนี่เอาไปรอบแรกตอนเที่ยงครับนี่ให้ไปรษณีย์เพิ่นมารับรอบสองครับนี่ ตอนนี้กำลังบ่ายสองเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับไปรษณีย์ครับ
ยินดีมากเลยครับ
ต้องไปให้พี่น้องได้อยู่ได้กินครับ
ยินดีมากเลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม อันเฮามื้อนี้สิเป็นคลิปแบบเบาๆครับผม ฉลองยอดขายครับ
กินเบา
ฉลองยอดขายถึงเป้าครับผมในเดือนนี้ครับ เข้าบอกได้ว่าครับว่ายอด
มองก็ต้องบอกคนอยากอายบอก
ครับ คือ ฉลองยอดขาย
มัน
ร้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผมถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทุกๆเดือนตั้งแต่ที่เคยขายมาเลยครับผมก็เลยสิเลี้ยงเนื้อย่างทีมงานครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนผมก็แจกโบนัสกับทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่สนับสนุนสินค้า ไปดูเนื้อย่างกัน
เนื้อย่างครับซื้อเป็นแบบชุดมากเลยครับผมแบบง่ายๆครับ นี่ครับมีพินิจมาแต่งซอยครับผม
ดีด้วยจ้า
ครับ
เดี๋ยวอันนี้แกะอีก
ไอ้เด้อ
เอามีดไหมไง
ไปไปนั่งคุยกันมาไม่เร็วให้ปากจ้ะนี่จานก็แม่นะปู
เด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมื้อนี้มากินเนื้อย่างเด้อครับ
ในวาระไปเลย
พี่น้องกินเนื้อย่าง
ในวาระ
นี้วันโอ้
โอ้ยแดงๆให้
ส่งของแล้วก็ส่งขึ้นเยอะเนื้อย่างแน่ก็เลยสูตร
หมูทะหมูทะ
โอ้ยโอ้หมูกระทะบอกของห้องอันนี้โอ้ผิดติเนี่ยโอ้ยขอโทษหลายๆนี่นะ
จิ้ม สูตรเด็ดครับ
ของห้องว่าหมูกระทะน้องนี่แม่เนื้อย่าง มาพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวนะ
ไอเดียนครับไอเดียนนั่งดีๆครับ
ไอ้นี่กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปนี้ต้มให้นะ
แซ่บอยู่พี่น้องเขาท้าอยู่
เย็นเย็นลาใจเย็น
เอาฮ้อนแน่จังหน่อย แล้วมีโลกปากบ่ล่ะ
กับเป้านะจักเป้านะ
เนื้อย่างครับผม
แซ่บอยู่ร้านนี่
ร้านเลย
จากร้านเริ่มไม่รู้
จัดเลยครับเนี่ยครับ
โอ้ยแห้งหูแห้งหนวกสิบ่หนวก บ่หน่อย มาหาลอยคนกิน
มาไอ้มา
มาแม่มาแม่ย่างท่าอยู่นี่
จงเจริญตัวนี้
กินเนื้อย่างไอ้
กินตัวละนี่ฝากอยู่ เห็นบ่อยเขาว่า
เฮ้ยเอาจานมาเถอะ
แล้วเครื่องย่าง
เอาแดงๆคน
ได้แล้วล่ะพี่น้องครับ
พี่แอม
เปิดแก้วสีหลายๆนะมันแซ่บ
พี่กำลังเทียมให้อยู่นี่
เอาเนื้อเอาหนังดีๆกันนะ
มาตูดเขามาไอ้มา มาหน่อยย้ำให้ไอ้น้ำกินยำมาเฮาอยู่ที่ไอ้พี่นี่
ครับทานีเตาพินิจครับผม
ห่อนมันเนาะ
เนื้อย่างแจ่วหวานๆครับ
โอ้ยลอกกระปุกนะ
แซ่บว่าพินิจเนื้อย่างร้านนี้ครับ
แซ่บ
แย่งกันเลย
นี่
มาซ่อนน้ำมันได้ยังครับ
น้ำจิ้มเลย
ซ่อนน้ำไหม
มากันดูแจ่วครับผม
เออมาซ่อนน้ำเลย
แซ่บจ้าแซ่บน้ำเปล่าเด้
กินในอย่างน้ำกันนะครับผม สูตรแจ่ว
โจสเต็ปดูอ่ะ
แซ่บวะแซ่บ นี่ครับ ลูกๆกลับมาครับผมพี่อ๋อม
ดูแล
น้องไอดิน
น้องไอดินดูแฟนคลับสวัสดีครับ
เอาละสวัสดีนะครับ
มากินหมูกระทะนะครับ
ครับผม
เขาไว้
จัดเลยครับเนี่ยสำเร็จครับผม
ฮะอันนี้ตอนนี้บ่ครับ
ครับผม
ตนะพี่น้องเอ้ยเอาตอนนี้บ่ มาเด้อครับกินอันนี้ก็เอ้ยนั่นก็ย่างบ่เนี่ย
หมูทะหมูทะ
หมูกระทะบ่ แล้วพี่น้องเอ้ยกินกัน ที่ไหนของแซ่บๆกินได้ดอกผมต้องเงินไหล ผมกินแล้วก็เผาแล้วครับนั่นเลย
ระวังลวกเด้บ่
บ่หอมบ่ห้องเขาอะ บ่ห้องเขาอะ มามาน่ะเอาอีกครับมันก็แซ่บบ่ครับ โอ้ย
เอิ้นทีมผาดง
นี่ขาดงเอ้ยมาเอาน้ำกันนั่นน่ะยังก็เอิ้นนั่นล่ะ
ซี้นงอยโพน
ซี้นงอยโพนบ่เนี่ย เอาเลยแก่งขาดงเลย
อาจารย์เลยจิ้มน้ำจิ้มบ่ครับ
ไม่บ่ เฮ้ยตลอดแล้วลาเลยแล้ว
นั่นแล้ว
มากับเดิมฮะเบาอยู่ บ้านก็ดอก
เป่าเด้อ
เอาแล้ว นะครับเด้อขออย่าปากคำครับยังไงกัน
แก่งขาดงมาสวัสดีครับ
เป็นไง
ไปเองผมหาพ่อแม่เลย
โคกทุกคนได้ป่ะลูก ให้หนังโคก
เอาแล้วนะครับกดได้แล้วนะครับ
สวัสดีเพื่อนบ่ สวัสดีครับไม่ได้กิน กินขอลืมนะซี้นงอยโพนนะครับเด้อซี้นงอยโพนมัน อันนั้นไหมมันสองยอดขายครับมันเนี่ยคนน้อยช่วยเดิมมันเลี้ยงทางที่มันกำลัง แซ่บจัดครับ
ได้ครับพี่น้องเดียวหลายๆคน
ไปดูงามๆรอ
คุณอกคุณใจตัว
ๆโอ้ยยังว่าแม่เนี่ยเขาตายจะตั้งหนาวกี่บ่เป็นยังวะ เขามาก้อนน้ำไหม
ก่อนน้ำมาเดี๋ยวมาพี่ กินอันนี้ว่ากินก่อนน้ำได้หันกินนั่นสิน่ะ
ตามเอาอันเดียวสองให้คุณลูกกับ
บ่ละมันกินยากมันสดสดบ่อยู่ไม่มันนี่บ่เป็น
เอาแนวขีบอะไรนะครับ
กินตัวนี่กินตัว
นี่
เออเนี่ยตอนน้ำ โอ้ยบันนอกข้างนอกไป
ถามหาตัวนี้บ่
นี่เราซ่อนน้ำมันกินปั๊บด้วย
พอเป็นระยะเอาว่าทันประธานสองคนสีเขียวกับสีชมพู
ลองเบิ่งจักอันก็ได้
ประธานสองคน
ต้องบ่ทันบ่
ประธานเลยมีเกียรติ
จังไหนไม่ตลกอันเนาะ
ไปยินกินอย่างเดียวว่าปากเป็นยานเกิด อย่างบ่ทันมู
ขีบก็เป็นเพื่อน
กินเลยกินมัน
<laughs>
สุกไปเป็นเนื้อสิ
แล้ว เดี๋ยวง่วงเนี่ยง่วงยังอย่างนี้คือก็ นะ ก็หน่อย
แม่
อย่างว่าโอ้ขอบคุณเป็นอากาศครับ
ใส่ไฟ
กินแล้วก็จะเบาตั้งแต่เลี้ยงผู้สาวสักหน่อยนะ
ไอ้เรื่องเกลียด เลือดไหล
พี่น้องเอ้ยคู่กับเสียนน่ะเนี่ย
เบิ่งแย่งกันเด้อ
แม่อายเด้อเนี่ยอายทางขาลง
เมียบ่มีแม่ทุกข์กับทีมงานกาดงเนาะ วันที่11เจอกันอยู่นครพนมหมดละ เจอกับเรานครพนมที่สิงหาทาง18หนองสูงเจอกันแน่
เยอะยังหรอ เยอะยังหรอ
บันแล้ว ปันรักสมัยปันตัวมือต้องทำเหลือมันมากักยันน้ำใจเอากระลุ่ม ใส่กันเลยจักรยาน เขาบอกกันเลยมากเลย
อันนี้มันสุกหรอ
ยังมันมันอายแล้วมา
ง่ายก็จะเอาโซ่ก้อนไปขาเขาเลยนะ อย่างเขาเอาคนอย่างเขาเอาเนี่ยไปเม่นคน นักแข่งจักรยานอยู่ ครับ แล้วยังกลับไปนะยังคักว่า บ่ละ
ตำหมู
เก่งใจก็เยอะ
เอาจังมาแบบ
อีกเสียงลงให้ในใจ
นี่ครั้งแรกคอยกินได้ดอกจะคือตรง ปั๊บเอากินแล้วยิ้มนั่งเบิ่งงูตาหรือเมาเมาอยู่
คัดใจขนาด
มันแตกก็กันในดอกไหมกินเขาเลย กินข้าวเดียวยิ้มมันนั่งเบิ่งเจ้าตาเหลี่ยมเมาเมา
แนวเป็นกินเหล็กนะเป็นรอยกินกับเขา
ว้าย แตกหมดแล้วนัวนะ
แต่ว่าเขาผู้เฒ่าเลยกินกับเขา
ตัวเนี่ย
แม่บอกโอ้ปลาแม็กปลาแม็กเลย
แม่แม็กก่อน
เออ
นี่ครั้งแรกคอยกินได้ดอก เกิดมาจากท้องพ่อแม่เขาได้กินได้ดอกเที่ยเดียวแต่ก็ว่ากินเขา ก็ที่ไหน ฮะ จังหวะนั้นเราก็กินแล้วก็เขาก็เลยกินไป บันนี้ไม่ดอกคนนี้
กินได้ดอกกินได้ถึงได้ พอกินของคุยได้ถึง
แจกได้ดอกคนที่ไหนของ หน่วยรูปรอบที่จะกินแกงที่พ่อมากินเลย
อ่ะไอ้
รูปรอบ ขอบคุณเป็นอากาศครับขอบคุณมากมาย
ตามก็ท่านจูแต่มันหนา
หาเลย
น้ำมัน
มันจะไปคุยกับมันนี่
เอาน้ำมันๆมาใส่
แล้วเอาก้อนมู
แห้งก็ได้
พูดแล้วเอาก้อนมู
เขาจะกินแม่บ้านจะไปข้างล่างเลยไปสุดเลย
เออ
เราก้อนมูเด้
คือออกไปเที่ยวอย่างข้างนอก
เราหมายเลขนึงตัวนี้ เราแต่ก่อนมันก็จะดังไฟ
ปากยิ้ม
แจกแจกโอ้
เดี๋ยว
<laughs>